สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยามเย็น <laughs> ไม่ใช่สิยามค่ำ จะ4 ทุ่มแล้วค่ะ แต่ข้างนอกยังไม่มืด วันนี้ทำสวนทั้งวันเลย ทำได้งานเยอะมาก แล้วก็ คือแบบดายหญ้าแบบ ตรึมอะ <laughs> หญ้าตรึม ทำสวนทั้งวันไม่มีเวลาทำกับข้าวอะไรเลยอะ หิวก็หิวนะคะ แต่ว่าแบบอยากให้เสร็จอะ มันก็ยังไม่เสร็จหรอก ก็อยากให้เสร็จมากที่สุด มา เรามากินกัน วันนี้ชวนกินเมนูของเหลืองนะคะ เกี๊ยวค่ะ เกี๊ยว เกี๊ยวที่ซื้อมาวันก่อนนะคะ กลืนน้ำลายด้วยความแบบ4 ทุ่มแล้วเนาะ นี่เมนูของเหลือง สควอต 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 เรียกยากเนาะ <laughs> นั่นแหละค่ะ ปกติมันจะมีสีเขียวใช่ไหมคะ คุณแม่น้องข้าวซื้อสีเหลืองมาปลูกค่ะ ไอ้สีเหลืองก็ลันเตาสีเหลือง แล้วก็ ถั่วแขกสีเหลืองค่ะ แครอท วันนี้เมนูเหลืองๆนะคะ นี่ ข้าวโพดก็เหลือง <laughs> กินของเหลืองค่ะวันนี้ แล้วก็มี นี่ หมูยอ หมูยอย่างกระทะนะคะ ลุย ลุยด้วยความหิว ผักก็จะดำๆหน่อยนะคะ คือผักบุ้งค่ะ แช่แข็งไว้ รสชาติคงไม่ได้ เหมือนอย่างที่ กินสดเนาะ มาชิมผักกันค่ะ นี่ สควอช สีเหลือง นาบกระทะค่ะ หวาน นาบกระทะใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ หวานค่ะทุกคน รอบนี้ไม่ได้ใช้น้ำมันมะกอกนะคะ น้ำมันธรรมดา ใช้เนยก็ได้ค่ะ อร่อย อีกอัน สควอช <laughs> เรียกยาก ถั่วแขกเหลืองค่ะ ปลูกด้วย ถั่วแขกเหลืองนี่จะเหมือนถั่วพุ่มอ่ะ ต้นเขาไม่สูงนะคะ แต่พอดีเอาปลูกใน กรีนเฮาส์ มันก็ไต่ขึ้นมายอดไต่ขึ้นมา สูงอยู่ค่ะ ปกติแล้วมันไม่สูง ปลูกข้างนอกนี่เป็นพุ่มค่ะ ผักสีเหลืองมีเบต้าแคโรทีนนะคะ เบต้าแคโรทีนสูง ข้าวโพด วันนี้ไม่แท้ข้าวโพดค่ะ วันนี้เป็นข้าวโพดตักกิน ทำสวนทั้งวันเลยค่ะ แปลงสตรอเบอรี่ หญ้าขึ้นเร็วมาก หุ้มทั้งสองข้าง ผักกระถินที่ถ่ายให้ดูนะคะ ผักกระถินฝรั่งอะ เต็ม ตอนนี้ถอนหญ้าไปได้5แปลง สตรอเบอรี่บางพันธุ์นี่หมดฤดูกาลแล้วนะคะ ไหลออกตึม ลูก ไหลนี่เป็นลูกไหลที่ใช้สำหรับปลูกปีหน้าอะไรเงี้ย ออกแล้วค่ะ ไหลสตรอเบอรี่จะเริ่มออกหลังจากผลของสตรอเบอรี่ออกหมดแล้วนะคะ สตรอเบอรี่ที่คุณแม่น้องข้าวปลูกไว้ที่แปลงดินนะคะ จะมีหลายพันธุ์มาก บางพันธุ์นี่ ยังกำลังออกดอกอยู่เลยค่ะ บางพันธุ์นี่คือหมดแล้ว ออกไหลแล้ว มาต่อค่ะทุกคน ดึกมากแล้วมัวแต่แวบไปดู <laughs> YouTube ของช่องอื่น <laughs> ตอบคอมเมนต์ เลยกินไม่เสร็จสักที นี่ค่ะ เหลือ ข้าวโพด มากินหมูยอทอด 5 ทุ่ม <laughs> ดูตา ลูกน้อยหอยสังหลับแล้ว มีน้ำนางเอกด้วยนะคะ น้ำส้ม เหลือง คุณแม่น้องข้าวขอขอบคุณทุกคนที่ เข้ามาเป็น เพื่อนใหม่ Subscribe คุณแม่น้องข้าวนะคะ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ทักมาค่ะ คุณแม่น้องข้าวก็แวะเข้าไปดูเข้าไปเยี่ยมทักทายทุกคนค่ะ ค่ะ มีประสบการณ์ดีๆเราแบ่งปันกันค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ กินไปด้วย <laughs> หมูยอค่ะ หมูยอแช่แข็งนะคะ ซื้อมาแช่แข็งไว้ อยากกินก็ออกมา น้ำจิ้ม ซื้อน้องคนหนึ่งที่อยู่โคเปนเฮาส์นะคะ เขาทำขาย เขาขายถุงหนึ่ง 50 โครน ถุงหนึ่งประมาณครึ่งกิโลอ่ะ อร่อยมาก เผ็ดถูกใจคนไทยค่ะ เขาต้มเองค่ะ เขาทำลูกชิ้นขายด้วย คุณแม่น้องข้าวสั่งลูกชิ้นมาพร้อมกับ น้ำจิ้มนะคะ ตอนนี้ลูกชิ้นหมดแล้วว่าจะสั่งใหม่ คราวที่แล้วสั่งมาเป็น10โลเลย สั่งมา10กว่าโลไม่ใช่10โลเฉยๆนะ10กว่าโล ก็อยู่นานเลย10กว่าโลอยู่ตั้งหลายเดือน <laughs> จะไม่ได้เขาขายโลละ130หรือเปล่า ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นเนื้อจะแพงหน่อย140หรืออะไรอย่างเงี้ยละ ก็อุดหนุนกันค่ะคนไทย เราไม่ค่อยมีเวลาได้ทำเองเนาะ น้องเขาทำอร่อยดีค่ะ ถั่วลันเตาถั่วแขกอร่อยอร่อย กรอบหวาน นาบกระทะเล็กน้อยนะคะ คลิปนี้สั้นๆ ขอเท่านี้ก่อนแล้วค่ะ คุณแม่น้องข้าวขอขอบคุณอีกครั้งนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุข นอนหลับฝันดี <laughs> ตอนนี้คุณแม่น้องข้าว 5 ทุ่มกว่าแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปนอนเหมือนกันค่ะ ใครที่ ตื่นมาดูพรุ่งนี้เช้านะคะ ก็ขอให้เป็นวันที่ดีที่สุด โชคดีที่สุด ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ พบเจอใครก็ มีแต่คนใจดีช่วยเหลือเกื้อกูลค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ